สวัสดีครับน้องๆและท่านผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านด้วยนะครับ มามาตเลยข้อสอบเตรียมสอบเข้ามหนึ่งกันต่อครับ ใกล้วันจะสอบขึ้นมาทุกทีทุกทีแล้วเนาะ มาเราต้องตะลุยโจทย์เยอะๆครับ คราวนี้เกี่ยวกับแนวเส้นตรงครับ นะแล้วก็มีวิเคราะห์โจทย์เล็กน้อยครับอ่ะเขาบอกว่ามีเส้นตรงครับ เอ บี เนี่ยเราก็ให้ชื่อว่าเส้นตรง เอ บี ครับซึ่งมันยาวสิบเซนนะครับ นะสิบเซน และ C เป็นจุดกึ่งกลางแสดงว่า C ก็ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ ใช่ไหม C เป็นตรงกลาง จากนั้นครับ D อยู่บนเส้น เอ บี นะครับ D อยู่บนเส้นเนี้ยเส้นใดเส้นหนึ่ง จุดใดจุดหนึ่งไม่ใช่เส้นใดเส้นหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งนะครับเปิดเปิดไปเลย D อยู่บนนี้นะครับจุดใดจุดหนึ่ง คราวนี้ D อยู่ห่างจาก B สี่เซน ก็ D ก็ต้องอยู่แถวๆนี้เนาะ เพราะว่า สี่เซน ไอ้ตัว C อยู่ตรงกลางแสดงว่าตรงนี้ห้าเข้าใจไหมครับตัวนี้ต้องห้าเซน เห็นไหมเพราะว่า C อยู่ตรงกลางจากทั้งหมดสิบมันก็ต้องยาวห้า และแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องยาวสี่โอเคไหมครับ นะตัวนี้ก็จะเป็นตัว D นั่นเองโอเคนะ แล้วไงต่อครับ แล้ว D จะอยู่ห่างจาก C กี่เซนข้อนี้ก็สบายเลย ตรงนี้ห่างกันห้าตรงนี้สี่ แสดงว่าตรงนี้ตรงนี้ก็ห่างกันเท่าไหร่ครับกี่เซนครับ ก็หนึ่งเซนนะครับโอเคนะตอบโจทย์พวกนี้ไม่ยากแต่ตอนโจทย์ตอนตอบก็ต้องดูหน่วยนิดนึงนะบางครั้งโจทย์ถามหาหน่วยอื่นหรือเปล่า อันนี้เป็นเซนตอนนี้พี่เก่งขอเตือนบ่อยๆเลยนะนี่เป็นเซนเป็นเซนโจทย์ถามหาเซนเลยไม่มีปัญหา แต่มีบางครั้งเป็นเซนเป็นเซนแต่โจทย์นั้นไม่ได้หาเป็นเซนโจทย์ถามหาเป็นมิลลิเมตรอะไรเงี้ยหรือหาเป็นกิโลเมตรแทนนี้น้องก็ต้องแปลงหน่วยให้ดี นะครับอันนี้พี่เก่งเตือนก่อนนะรอบคอบด้วยนะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับโอเคครับ